อาจจะลองแก้ปัญหาแบบนี้ได้ก็คือ สาม วันเนี้ยค่ะทุกคน สาม วันเนี้ยก็เททิ้งครั้งหนึ่งอ่ะแล้วยาก็รดน้ำใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะแม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคนวันนี้นะคะยาจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ วิธีแก้ปัญหาบอนสีรากเน่าใบเหลืองค่ะทุกคนยารู้แล้วนะคะว่าทำไมบอนสีเนี่ยรากถึงเน่าบางทีก็ใบเหลืองไปเลยนะคะทุกคนเพราะว่ายาเจอปัญหานี้ค่ะแล้วก็สังเกตมานานว่าเกิดจากอะไรแต่ถ้าเราทำโรงเรือนหรือว่าเขาเรียกว่าตู้อบดีๆใช่ไหมคะที่ที่มันเป็นเหมือนตู้อบหรือโรงเรือนสำหรับการเพาะบอนมีน้ำแช่ไว้โดยปกติอันนั้นไม่มีปัญหาเลยค่ะแต่ถ้าสำหรับเราปลูกในกระถางทั่วๆไปแล้ววางไว้แบบว่ามีน้ำรองเอาไว้นะคะทุกคนมีน้ำเนี่ยรองเอาไว้นะคะอย่างนี้ค่ะทุกคนอ่ะอย่างเช่นถ้าเราเนี่ยก็คือวางแบบปลูกที่บ้านธรรมดานี่แหละค่ะทุกคนเราก็จะวางเนี่ยมีน้ำรองน้ำไว้ใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าไปสักพักสักพักค่ะทุกคนใบก็เริ่มนะคะหายไปทีละใบบางทีใบเหลืองละไม่เกิดใบบางทีเน่าและตายไปนะคะบางทีแบบเอ๊ะอะไรอ่ะคือมันสวยได้ระดับหนึ่งสักพักกลับมีปัญหาค่ะวันนี้ยาก็เลยค้นพบแล้วค่ะยายาคิดว่าสำหรับผู้ที่ปลูกกระถางนะคะแล้วเราไม่มีเวลามากมายเพราะว่าเราก็ต้องไปทำงานบ้านใช่ไหมเราก็ต้องไปทำงานนอกบ้านใช่ไหมคะกลับมาเราอาจจะมีเวลาดูแลกลับมาถึงไวก็มีเวลาดูแลไวแต่ว่าถ้ากลับช้ากลับดึกและต่อเนื่องกันล่ะแบบนี้จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวันนี้นะคะยามีวิธียาทดลองแล้วว่าเกิดจากปัญหานี้แน่นอนค่ะนั่นก็คือการรองน้ำไว้ค่ะเออมองดูแล้วคือต้นบอนนี่นะคะเขาก็จะอยู่ใกล้ๆน้ำใช่ไหมคะในที่ชุ่มชื้นแต่เราต้องการที่จะจำลองพื้นที่ให้เขามาอยู่แบบนี้เราก็เลยต้องมีถาดรองน้ำไว้แบบนี้ปรากฏว่าเราก็คิดว่าเราลองไปเรื่อยๆค่ะรองน้ำก็ทิ้งกันไปรถก็ปล่อยเข้าไปอยากจะล้นออกหรือว่ายังไงเราก็จะปล่อยไว้แบบนี้ตลอดปรากฏว่ามันเกิดปัญหาค่ะยาก็เลยเอ๊ะเอะใจขึ้นมาค่ะก็เลยลองเปลี่ยนค่ะลองเปลี่ยนน้ำนะคะอย่างยายาไม่มีเวลายายอมรับว่ายาเปลี่ยนสามวันเปลี่ยนทีค่ะก็คือน้ำที่รองเห็นไหมคะเวลาเราลดน้ำนะคะมันก็จะมีพวกเศษดินเศษอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันจะรวมอยู่ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนมากๆไม่ได้เปลี่ยนเลยสมมติเป็นเดือนอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยโอกาสพวกเนี้ยก็จะมีแบบ เชื้อพวกเชื้อรานะคะ หรือว่าทำให้บางอย่างเนี่ย น้ำเนี่ยมีผลอาจจะเน่าได้เลยนะคะ ยาก็เลยคิดว่า เอ้ย ลองหน่อยสิ อาจจะลองแก้ปัญหาแบบนี้ได้ก็คือ สาม วันเนี้ยค่ะทุกคน สาม วันเนี้ยก็เททิ้งครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วยาก็รดน้ำใหม่นะคะทุกคน แล้วก็ลองไว้ใหม่ ปรากฏว่านี่ค่ะทุกคน ใบสดใสมากๆ แล้วเริ่มแบบ สองสาม ใบขึ้นมาเรื่อย ปกติหรือมันเหลือแค่ใบเดียวนะคะ มันจะร่วงแบบหายแบบเริ่มเน่าไปเรื่อยๆอะค่ะทุกคนแบบ คืองงมากมันเหี่ยวแล้วก็เหลืองใบเหลืองแล้วก็ตายไปเลยค่ะทุกคน อันนี้ยา อันนี้จะเป็นแบบพันธุ์ลูกผสมนะคะ ลูกไม้ผสมนะคะทุกคน อ่า แล้วทีเนี้ยยาก็แบบชอบชอบเอกลักษณ์ของเขาอย่างเงี้ย ยาก็อยากปลูกให้เขาแบบว่าโตใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมาแบบ เอ้ย หลายกระถางแล้วก็เป็น มันก็ตาย มันก็เหลืองอะไรอย่างเงี้ย เน่าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เสียดายค่ะ ก็เลยลองทดสอบวิธีนี้ดู ปรากฏว่านะคะ แต่ถ้าหากใครมีเวลานะคะ อาจจะเปลี่ยนวันต่อวันหรืออะไรก็ได้ค่ะ อันนี้ อันนี้ยาขอแนะนำสำหรับคนที่ไม่มี เอ่อ เขาเรียกว่าโรงเรือนตู้นะคะ ตู้ปิดนะคะทุกคน ที่แบบปลูกอันนั้นไม่ต้องมีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าน้ำที่รองลงไปอ่ะ เขาไม่ได้มีแบบเจอลมเจออากาศแบคทีเรียเชื้อราอะไรที่แบบ ล่องลอยมาตามอากาศหรือมา มีแบบสัตว์ตรงนั้นตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาตรงเนี้ยเขาจะไม่ค่อยเจอ แต่ถ้าปลูกกระถางทั่วๆไปก็คือจะเจอปัญหาแบบยานี่นะคะ ก็ต้องแก้ไขปัญหาบอกเลยค่ะ ขอแค่มีเวลาสักสามวันสี่วันเปลี่ยนครั้งหนึ่งจะทำให้ต้นบอนสีของเราสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ยาก็ลองมานะคะ อันนี้มาดูอีกต้นนี่ค่ะ เห็นไหมคะ จากที่แบบว่าไม่โตเขาก็เริ่มแบบว่าโตขึ้นนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ดูดีขึ้น ดูดีขึ้นมากๆนะคะ แก้ไขปัญหาได้ค่อนข้างถูกแล้วค่ะทุกคน ก็คือต้องเปลี่ยนน้ำนะคะ ทุก ยาใช้ทุกสามวันนะคะทุกคน ยามามืดแค่ไหนยาก็จะมาเปลี่ยนเขานะคะ อ่ะ อย่างอันนี้ใช่ไหมคะ นี่ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห เริ่มสีแบบสดใสขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ ใบใหม่แตกขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นลูกไม้นะคะทุกคน เห็นไหมคะ ยาก็ต้องเอาน้ำพวกเนี้ยทิ้งนะคะ แล้วก็เริ่มใหม่ เห็นไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเรามาลงมาเติมใหม่ อันนี้ก็ครบสามวันพอดีนะคะทุกคน เดี๋ยวยาก็จะมาเติมใหม่นะคะ ดังนั้นนะคะ ใครนะคะบำรุงด้วยอะไร อุ้ยทำไมไม่โตสักที ก็เกิดจากปัญหานี้นะคะ ก็ลองแบบสังเกตดูนะคะทุกคน แล้วลองเอาวิธีของยาไป เอ่อ ยา เอาวิธีของยาไปปรับใช้ดูค่ะทุกคน เพราะบางทีเราก็หลงลืมไปอะไรที่มันง่ายๆ เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหา แต่ปรากฏว่ามันเป็นปัญหาค่ะทุกคน ก็คือปัญหาการรองน้ำไว้เนี่ยค่ะ ถ้ามันแบบว่า สะสมเชื้อราสะสมแบบ ตัวที่ทำลายต้นไม้ได้เนี่ยค่ะ มันก็เกิดปัญหากับต้นบอนสีของเราได้ค่ะ แต่สำหรับคนที่มีโรงเรือนปิดนะคะ และปลูกต้นบอนน่ะ โอเค อันนั้นไม่ได้มีปัญหาเลยค่ะ ถือว่าเขาไม่ได้เจอสภาพแวดล้อม บางทีลมอันโน้นนี่พัดอะไรมา เราจะไม่รู้เลยค่ะทุกคน ยาก็เลยแก้ไขปัญหา แล้วบังเอิญว่าเจอแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ ยาดีใจมากๆ แล้วยาก็เลยมีได้มีบอนสีมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าดีใจมากๆเลยนะคะทุกคน ยังไงก็หากใครเจอปัญหาอย่างยาก็ลองไปปรับและใช้ดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้ายาจะมาบอกเคล็ดลับอะไร มารอชมกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ